คุณผู้ชมคะข้อเข่าเสื่อมใช้อาหารเสริมช่วยได้จริงหรือ ข้อเข่าเสื่อมไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องไปขึ้นเขียงให้เจ็บตัว แต่สามารถใช้วิธีการรักษาแบบบูรณาการจะหายจริงหรือเปล่า วันนี้รายการ The People Show ของเรามีคำตอบค่ะ
ครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์นายแพทย์ชนินทร์ ลีวานันท์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูอยู่กับเราในรายการนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแจ็คครับน้องแตงกวาครับ
ก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันฝากเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมอีกครั้งยังคงเปิดสายนะครับฝากคำถามได้ฟรีๆนะครับหมายเลขโทรศัพท์
คุณหมอ
0628140888 และก็ 0876757429 นะครับหมายเลขโทรศัพท์2เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับสามารถโทรศัพท์มาสอบถามกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาข้อเข่าที่คุณผู้ชมประสบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้รับคำแนะนำมาว่าอาหารเสริมต่างๆถ้าเกิดเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของข้อเข่าที่เรากำลังประสบอยู่ได้หรือไม่วันนี้เดี๋ยวคุณหมอมีคำตอบนะครับนะฮะคุณหมอครับหลายคนยังคงข้องใจสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่เราเคยออกอากาศไปเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่านะครับให้คุณหมอมาย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งครับว่าปัญหาเรื่องของข้อเข่าเวลาถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามีวิธีการดูแลรับมือกับปัญหาแบบนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ เรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอธิบายเบื้องต้นก่อนเขาว่าเข่าเสื่อมคืออะไร
ค่ะ
กระดูกที่เราเห็นตรงนี้คือโมเดลประจำลองนะครับไม่ใช่ของคนไข้จริงนะครับเป็นพลาสติกนะครับข้างบนนี่เป็นกระดูกต้นขา
อืม ครับ
ค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นกระดูกหน้าแข้งส่วนข้อต่อตรงนี้เรียกว่าข้อเข่า
ครับ อืม
จะเห็นว่าในนี้ผมลองเปิดให้ดูนะครับลองกล้องจับดูอันนี้จะเหมือนเป็น
ครับ
เอ็นอยู่ข้างในนะครับและมีกระดูกอ่อนหุ้มอยู่ด้านบนและด้านล่าง
ค่ะ
ถ้าเรายกตัวอย่างเหมือนเวลาเรากินต้มเล้งได้ไหมคุณหมอ
เคลือบ กินกระดูกไก่
<laughs> ขออภัยจริงๆเราจะเห็น
ต้นเล้งกระดูกไก่
ค่ะ
อร่อย
ปุ๊บแล้วมันจะมีตรงกลางเนี่ยที่เวลาเรา
ใช่ครับ
มีข้อต่อใช่ไหมคะ
นั่นแล้วมันจะ อร่อยอร่อยนิดนึง
ใช่ครับ คำว่าเข่าคือตรงนี้นะครับคือส่วนตรงนี้ข้างล่างนี่ไม่ใช่เข่าข้างล่างนี่คือแข้ง
อืม ครับ
ข้างบนนี่ก็ไม่ใช่เข่าข้างบนนี่คือต้นขาแ
ตัว
ค่ะ
ต่
เข่าคือตรงกลางระหว่างแข้งกับ
ตัวเข่าเฉพาะคือตรงกลาง
ค่ะแล้วสีเหลืองคืออะไรคะคุณหมอ
ต้นขา
สีเหลืองนี่คือพวกเอ็นครับ
ที่มันจะหุ้มไว้บริเวณข้อเข่า
เอ็น จับยึดไว้เพื่อให้มีข้อต่อมันอยู่กับ
อ๋อ
ครับ
ที่ครับ
ค่ะ
เป็นเหมือนโช้คอัพในรถยนต์นะครับ
อื
ครับ
อืม
ม
แล้วก็รองรับแรงกระแทกด้วย
ค่ะ
เมื่อเราพูดเข่าเสื่อมหมายถึงตรงนี้และความเสื่อมคืออะไรความเสื่อมคือตรงกระดูกอ่อนเสื่อมไม่ใช่กระดูกแข็งเสื่อม
อืม
ค่ะ
นะครับแต่บางคนก็รวมไปหมดเลยว่ากระดูกแข็งก็รวมด้วยกระดูกอ่อนก็
ครับ
อืม
รวมด้วยแต่จุดที่จะแก้ให้หายเสื่อมคือต้องแก้ที่กระดูกอ่อน
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับที่คำถามก็คือว่าแล้วเห็นมีคำถามว่าแล้วการแพทย์บูรณาการและรักษาได้จริงหรือ
อืม
นะครับ
อืม
ก็คือคนส่วนใหญ่ช่วงนี้เนี่ยมีข้อมูลมากขึ้น
ครับ
การผ่าตัด
เข้า Google ฮะคุณหมอ
ใช่ครับเข้า Google หมดเลย
Google <laughs> ดร. Google
ครับหมอนี่แทบไม่ต้องถามอะไรมากมาย
ครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยบอกถามมาถามหมอด้วยซ้ำ
อืม
ไม่ผ่าตัดได้ไหมคนไข้ส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยชอบผ่าตัด
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นฝรั่งชอบผ่าตัดเพราะเทคโนโลยีมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับจริงๆการผ่าตัดของไทยก็ดีนะครับแต่ผลแทรกซ้อนก็เกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
ซึ่งต้องคุยกับคุณหมอผ่าตัดให้เรียบร้อยผลแทรกซ้อนมีอะไรบ้างกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เช่นการติดเชื้อ 1% หมายถึงผ่าไป100คนเนี่ยดีหมดเลย99คนมีโอกาสติดเชื้อ1คนอะไรแต่คุณ
ค่ะ
คุณแม่ฉันจะอยู่ใน 1% หรืออยู่ 99% หมอตอบไม่ได้
อืม
นี่คือความเป็นจริง
อืม
ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดเราจะไปหาหมอคำถามก่อนที่เราจะตัดสินใจในการรักษาเรื่องของเข่าเราต้องถามอะไรบ้างนอกจากที่คุณหมอบอกว่าผลข้างเคียงมีอะไรบ้าง
คุณก็มีอะไรบ้าง
อา
ผ่าแล้วโอกาสกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
นะครับ
หลายคนแบบเคยเตะบอลแล้วถ้าเกิดเขาบอกข้อเข่าเสื่อมถ้าไปผ่าขึ้นมาโอกาสจะกลับมาเตะบอลหรือว่าเล่นกีฬาที่มีแรงกระแทกเหมือนเดิมอาจจะไม่ได้100%
ใช่ครับ
อืม
อันที่3คือส่วนคนไทยถามก่อนเลย
ครับ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เอาอันนี้สำคัญครับ
ค่ะ
นะ
อื
ครับคือ
<chuckles>
ม
ถ้าเกิดเป็นเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็หลักไปเลย 300,000 ถึง 500,000 บาท
ค่ะ
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับประเภทเข่าเนี่ยจะเอาของเทียมอะไรใส่เข้าไปแทนในการผ่าตัด
ครับ
อืมคือผ่าตัดจะเป็นวิธีการที่ผ่าแล้วก็ใส่อวัยวะเทียมเข้าไป
นะครับ เทียมเข้าไปใช่เป็นเข่าเทียมเข้าไป
ค่ะ เหมือนกับช่วยพยุงให้มันสามารถรับน้ำหนักเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆได้ปกติเหมือนเดิม
ใช่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ก็มีข้อเข่าหลายแบบที่สามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกับข้อเข่าจริง
ค่ะ
ซึ่งยิ่งใกล้เคียงมากขึ้นราคาก็สูงขึ้นเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ
อืม
ก็หลักผมว่าค่าน่าจะประมาณ 500,000 ขึ้นไปต่อข้าง
อืม
ครับ
สองข้างก็ล้านหนึ่ง
ค่ะ
นะครับยกเว้นว่าในส่วนที่เบิกได้ในโรงพยาบาลรัฐบาลอันนี้เราไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะเราเป็นเอกชนนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
รัฐบาลก็มีอาจจะมีงบประมาณแบบเบิกได้บ้างแล้วจ่ายบางส่วนบ้าง
ครับ อาจจะไม่เต็มจำนวน
ไม่จำนวนจ่าย
อาจจะต้องจ่ายส่วน
ค่ะ
บางส่วนนี้ก็อยู่ประมาณสัก
ต่าง
60,000 ถึง 100,000 บาทแล้วแต่ชนิดของข้อเข่า
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอพูดกับเราถึงวิธีการรักษาแบบบูรณาการที่ไม่ต้องพึ่งพาการผ่าตัดมันคืออะไรคะคุณหมอ
การบูรณาการเนี่ยคือการรวบรวมการแพทย์ทางเลือกหรือว่า alternative medicine หรือว่า integrative medicine เนี่ยเข้ามารวมกันเพื่อรักษาเข่าประคับประคองเข่าของคนผู้ป่วยเนี่ยให้
ครับ
ค่ะ
อยู่ได้สามารถใช้งานได้นะครับ
ครับ
ซึ่งมีการใช้กันที่อเมริกาที่อิสราเอลที่โซนยุโรปเยอรมันฮังการีอะไรพวกนี้ครับมีการนิยมใช้กัน
ครับ
นะครับตัวอย่างเช่นเขาจะใช้พวกเซลล์บำบัด นะครับ
อืม
ใช้พวกวิตามินอาหารเสริมใช้พวกการฝังเข็ม
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเยอรมันยุโรปเนี่ยฝังเข็มเยอะนะครับ
จริงๆฝังเข็มนี่เป็นศาสตร์ของแพทย์แผน
อ๋อ
แผนจีน
จีนถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
ตามความเข้าใจเราแต่ก็ไปฮิตในโซนยุโรปโซนอเมริกาเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
โอ้เพิ่งทราบเลยค่ะคุณหมอ
อืม
แล้วก็การฝังเข็มเนี่ยได้รับการรับรองจาก WHO ว่าสามารถลดอาการปวดได้แน่นอน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
การฝังเข็มได้รับการรับรองจาก WHO เลยเหรอเรามองว่าศาสตร์แพทย์แผนตะวันออกที่อย่างจีนอย่างไทยอะไรอย่างนี้บางทีมัน
ได้ครับ ครับ
<tsk> การได้รับการยอมรับกับแพทย์แผนตะวันตกที่เป็นแพทย์แผนสมัยใหม่เนี่ยบางทีเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยยอมรับกันแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของฝังเข็มเนี่ยถือว่าได้รับการยอมรับแล้วณปัจจุบัน
ครับ ได้ ของกลุ่มหนึ่งแต่ว่าพูดถึงการยอมรับเนี่ยก็ยกตัวอย่างเล่าถึงเรื่องโควิดพอดีเลย
อืม
อืม
นะครับเช่นวิจัยว่าปิดแมสแล้วป้องกันโควิดได้คน
ค่ะ
อืม
ทำวิจัยเองคืออเมริกาแต่ดูตัวเลขอเมริกาสิครับเขาเชื่อไหมครับ
ครับ
นั่นสิคะ
<chuckles>
คนอเมริกาหลายคนก็ยังไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่า
ผลลัพธ์ที่ออกมา อา
ใช่ครับนี่คือตอนนี้ก็เลยมีกระแสใหม่ว่าวิจัยมีแล้วแต่หมอไม่เชื่อสักอย่างหนึ่ง
ไม่เชื่อในงานวิจัยตรงนี้
อืม
คนไม่เชื่อสักอย่างหนึ่งหรือวิจัยมีเล็กน้อยแต่คนเชื่อ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับ social perception คือ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยโลกมันไม่ได้อยู่แค่เรา2คน3คนนี้มัน
ครับ
ทุกอย่างมันกระจายไปทั่วโลกหมดเลย
ค่ะ
อืม
รับข้อมูลได้หมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
หลักการของการผ่าตัดอย่างที่คุณหมอบอกเราเมื่อสักครู่คือการเปลี่ยนใส่อุปกรณ์ใส่ชิ้นส่วนเข้าไปแทนเข่าเดิมถูกไหมคะใส่เข่าปลอมเข้าไป
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ใส่กระป๋องไป
แล้วหลักการของการรักษาแบบบูรณาการของเราคืออะไรคือการฟื้นฟูอย่างนี้เหรอคะ
การฟื้นฟูคือหลักการคือตรงกระดูกอ่อนเสื่อม
ครับ
เราพยายามฟื้นฟูให้กระดูกอ่อนเนี่ยกลับมาใช้งานได้มากที่สุดแต่ผู้ป่วยเองเนี่ยคุณป้าคุณลุงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกกระดูกอ่อนฉันไปแค่ไหนแล้วเสื่อมแค่ไหนแล้วแต่รู้อย่างเดียวคือฉันปวดกับฉันไม่ปวด
อืม ครับ
ค่ะ
หรืออย่างน้อยถ้าเกิดมีอาการบวมแต่ส่วนใหญ่เข่าเสื่อมไม่บวมนะครับ
อืม ครับ
ถ้าบวมนี่เป็นโรคอื่นเช่นรูมาตอยด์โรคเกาต์อะไรไป
อืม
เข่าเสื่อมส่วนใหญ่แล้วคือไม่บวม
ครับแล้ว
ค่ะแต่อาการจะเป็นยังไงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเหรอคะ
นะครับ ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอาการที่คนไข้รู้สึกได้คือก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บตื่นเช้ามาเข่าติดขัดขัดและปวดเขาจะทรมานตอนมาหาหมอคือปวด
อืม อืม ครับ
อืม
ถ้าก๊อบแก๊บเฉยๆก็ไม่มานะ
อาคือต้องรอให้ปวดก่อนถึงจะตัดสินใจมา
ไม่ ต้องปวดก่อนคนเราจะรอให้ปวดก่อนส่วนใหญ่ปวดแล้วเนี่ยระยะราวๆ 3-4 แล้วครับ
อืมครับแต่
ค่ะ
ซึ่งสามารถแก้ไขได้
ครับแล้วถ้าเกิดอย่างที่คุณหมอว่ามันใช้การฟื้นฟูอย่างข้อเข่าถ้าเราเห็นตรงกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนชิ้นหนึ่งนะฮะที่มีความหนาระดับหนึ่งความเสื่อมของมันคือทำให้ความหนาเนี่ยลดลง
ครับ N เป็นเส้น N ครับ ครับ ลดลงครับถ้าเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นเลยความหนาเนี่ยสมมติอยู่ที่ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
ครับ
0.5 เซนติเมตรก็คือ 5 มิล ถ้าไปเอ็กซเรย์มาเนี่ยจะเห็นข้อเข่าตรงนี้อยู่เนี่ยข้อเข่าตรงนี้อยู่ถ้าเอ็กซเรย์ปุ๊บมันเสื่อมจาก
ครับ อืม
0.5 มิลจะเหลือ 0.2 บ้าง 0.1 บ้าง
ค่ะ
0.3 บ้างคือจะเปรียบเทียบสองข้างให้เห็นชัดเจนว่า
อืม
ฝั่งด้านอันนี้คือฝั่งด้านนอกนะครับนี่ฝั่งด้านในนะครับ
ค่ะ
ครับ
จะเปรียบเทียบชัดเจนว่าฝั่งด้านนอกเนี่ยยังดีอยู่แต่ฝั่งด้านในเนี่ยสึกไปแล้ว
อืมแล้ว
อ๋อ
เห็นกับตาเลย
การฟื้นฟูคือทำให้ตรงนี้มันหนาขึ้นหรือว่า
หนาขึ้นครับ
อ๋อทำให้หนาขึ้นได้ด้วย
เหมือนกับเราสามารถกระตุ้นให้เซลล์ข้อต่อเนี่ยมันขึ้นมาเองได้โดย
ค่ะ
อืม
ธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
นะครับโดยธรรมชาติ
อืม
โดยปกติจะใช้วิธีการยังไงบ้างคะขั้นพื้นฐานเลย
ขั้นพื้นฐานเลยคือเราต้องพยายามสร้างเซลล์ที่อยู่ข้อต่อเนี่ยให้ฟื้นขึ้นมา
อืม
มีหลายกระบวนการที่เขาใช้กันในต่างประเทศเช่นการใช้พวกสเต็มเซลล์
อืม อืม
ใช้พวก placenta
ครับ
ค่ะ
ใช้พวกเป็นพวกเซลล์จากที่เรียกว่าเคยได้ยินว่าเซลล์แกะที่เยอรมันไหมครับ
ครับ
อันนั้นเก็บประเภทหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับเรียกว่าเป็น organotherapy เรียกว่าเซลล์ซ่อมเซลล์
ครับ
ค่ะ
ครับมีหลายวิธีครับแล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะใช้
ครับ ครับ แล้วอย่างการทานอาหารเสริมล่ะครับสามารถช่วยให้การแก้ปัญหาเรื่องของข้อเข่าที่เสื่อมเนี่ยมันช่วยได้จริงเหรอครับ
อืม
อาหารเสริมที่จะช่วยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสุที่นิยมกันมากเลยนะครับเมื่อตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยชื่อว่ากลูโคซามีน
ค่ะ
ไปค้นคำได้เลยครับกลูโคซามีนซึ่งผมว่า
อืม ครับ
คนแก่ๆหลายคนไม่ใช่แก่แล้วกันคำหยาบนะคำแก่นะ
<chuckles>
คนสวหลายท่านก็รู้จักคำนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เกษียณแล้วและมีครั้งหนึ่งเคยโวยวายเลยเรื่องกลูโคซามีนไม่ให้เบิกค่ารักษา
อืม
อา
อืม
คือเดิมเนี่ยเดิมเนี่ยไม่ให้เบิกอยู่แล้ว
ครับ
สักพักหนึ่งก็ไม่ได้ทราบบริษัทยาทำยังไงสามารถเอาเข้าบัญชียาได้แล้วก็ให้เบิกได้
อืม
ก็เบิกกันเยอะแยะไปหมดเลย บางโรงเนี่ยจ่ายเดือนนึงเป็น10 ล้าน
ค่ะ
อืม
มูลค่าพอจ่ายเป็น10 ล้านเสร็จปุ๊บ กรมบัญชีกลางก็มาหาข้อมูลใหม่ ไอ้ที่จ่ายเป็น10 ล้านเนี่ยไม่ได้ช่วยจริงนะ
อืม
ตัดออกมาใหม่ตัดออกอีกถ้าเบิกได้ให้เบิกแค่3 เดือนสุดท้ายได้ยินว่าช่วงนี้ตัดแล้วคือไม่ให้เบิกเลย
อืมตกลงกลูโซ
อืมเหมือนกับกลูโคซามินเป็นประเด็น
กลูโคซามีน
ตกลง
ที่ถกเถียงกันว่ามัน
อืม
ใช่มากครับ
ช่วยจริงหรือไม่ช่วยจริงใช่ไหมคะคุณหมอ
คือมันมีงานวิจัยที่เรียกว่าเป็น controversy คือบางอันช่วยบางอันไม่ช่วยแต่ทั้งนี้
อ๋อ
อืม
ที่ว่า controversy คือไม่ใช่ตัวกลูโคซามีนนะครับมันอยู่ที่พฤติกรรมผู้ป่วยเองอยู่ที่ความเสื่อมผู้ป่วยเอง
อ๋อมันมีปัจจัยอื่นนอกจากตัวยาที่ได้รับไปมันจะมีปัจจัยทั้งเรื่องของพฤติกรรมน้ำหนักตัวรูปแบบของความเสื่อม
ปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะ ใช่ครับ หลายอย่าง ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนหลังที่กลูโคซามีนตกไปมากเลยคือเรื่องของผลแทรกซ้อนความเสี่ยงต่อต้อหิน
อืมต้อหินคือต้อหินที่ตา
อ๋อ
ต้อหินที่ตาซึ่งต้อหินเนี่ย
ปกติเราหวังให้ยาตัวนี้มันไปรักษาที่ข้อเข่า
ใช่ครับ
ครับ
แต่เกิดผลลัพธ์ที่ตาซะนี่
และมีรายงานความเสี่ยงเรื่องต้อหินที่ตา
ค่ะ
พอเริ่มต้อหินปุ๊บกินแล้วเข่าหายปวดนะแต่ตาบอดอ้าวเราก็ไม่
อืม ครับ อืม
พ่อแม่เราก็ไม่กล้ากินแล้วใช่ป่ะครับ
ใช่
แล้วเราเองเราจะให้พ่อแม่กินได้กลูโคซามีนหรือเปล่าพอเรารู้เสร็จปุ๊บข้อมูลมีหมดเลยในอินเทอร์เน็ต
อืม
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าให้กินแล้ว
ครับ
มันก็เลยมีอเมริกาเลยวิจัยตัวใหม่ขึ้นมาชื่อ UC2
ค่ะ
ก็คือคอลลาเจนชนิดที่2นะครับคอลลาเจนชนิดที่2ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองของ
อืม
GMP Certified USA เรียบร้อยแล้ว
ดูเหมือนว่าตัวนี้จะเข้ามาเป็นความหวังแทนการใช้ยาตัวเดิมก็คือกลูโซทามีนใช่ไหมฮะกับรูปแบบการรักษาต่างๆหรือว่าทดแทนการผ่าตัดก็เรียก
UC2 กลูโคซามีนครับ ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นการใช้อาหารเสริมที่ทานเข้ามาบริโภคเข้ามาเพื่อให้ร่างกายเราสามารถที่จะฟื้นฟูเรื่องของข้อเข่าได้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับว่าเจ้าความหวังครั้งใหม่ของเราเนี่ยเวลามันเข้ามาใช้การทานยังไงได้ผลยังไงนะฮะรายละเอียดเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ใช่ครับ
สักครู่ค่ะ
Secret Center ศูนย์การแพทย์แบบบูรณาการ เพื่อการซ่อมแซมและฟื้นฟู โรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย เช่น ข้อเข่าเสื่อม อัมพฤกษ์ อัมพาต กล้ามเนื้ออ่อนแรง ติดต่อสอบถามและปรึกษา 02 662 3444 มือถือ 089 809 8098 และ 062 814 0888
กลับมาอยู่กันต่อกับรายการ The People Show นะครับคุยค้างกันไว้ครับกับความหวังครั้งใหม่นะครับสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อม และอาจจะมองหาอาหารเสริมมารับประทานเพื่อจะบำรุงอาการต่างๆนะครับเรายังอยู่กับคุณหมอชนินทร์ลีวานันท์นะครับตะกี้สักครู่เนี่ยมีคำถามจากทางบ้านสอบถามเข้ามาครับบอ
ใช่ค่ะ
ครับ
กว่าเอ๊ะปกติทำไมเราเวลาข้อเข่าเสื่อมเดินแล้วปวดเข่าด้วย แต่ตะกี้เนี่ยคุณหมอให้สัมภาษณ์ว่าเข่าแค่ปวดแต่จะไม่บวมแต่ทางบ้านเนี่ยบอกว่าของเขาเนี่ยปวดด้วยแล้วก็มีอาการบวมด้วยมันเกิดจากอะไรฮะ
ปวดไม่บวม ครับบวมด้วยเนี่ยเกิดจากการอักเสบ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเข่าเสื่อมเนี่ยจะไม่อักเสบนะครับถ้าอักเสบปุ๊บเนี่ยต้องอย่างน้อยที่พบบ่อยๆเลยคือ2โรค1รูมาตอยด์ใช่หรือไม่ไปเจาะเลือดดู
อืม ครับ
RA factor
ค่ะ
RA factor 2
ครับ
เป็นโรคเกาต์ใช่หรือไม่ก็เจาะดูค่าเกาต์เป็นหลักค่า uric acid เป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น2โรคนี้ก็กินยาลดลงได้ครับรีบแก้รักษาให้หายได้เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยนานๆเนี่ยไอ้รูมาตอยด์ทำให้เข่าเสื่อมได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ครับ
เกาต์ทำให้เข่าเสื่อมได้ง่ายขึ้นรักษายากมาก
ค่ะ
อืม
นะครับ
ดิฉันถามเพิ่มเติมสำหรับคนที่โทรมาถามด้วยคำถามนี้นะคะ
คือสอง ครับ
ครับ
ว่าเขาควรที่จะรีบไปหาคุณหมอเพื่อตรวจเกาต์ตรวจรูมาตอยด์ไหมคะคุณหมอ
ต้องรีบไปตรวจครับเพราะถ้าเกิดเป็นเสร็จปุ๊บก็พุ่งไปหาคุณหมอเรียกว่าอายุรกรรม
ครับ
ซึ่งสามารถให้ยาลดสารต่างๆพวกนี้ได้และพฤติกรรมของเขาสามารถลดได้เช่นเดียวกัน
อืม คือ
อืม
ซึ่งวันนี้เราคงไม่ลงรายละเอียดในเรื่องนี้
ครับคือเจ้าสองโรคที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้น
ทำให้ข้อเข่าเสื่อมง่ายขึ้นเร็ว
ง่ายขึ้น
ค่ะ
ขึ้นครับ
อืมแต่ว่า
ค่ะ
และรักษายากด้วย
ถ้าโดยปกติพื้นฐานถ้าเกิดเป็นแค่ข้อเข่าเสื่อมจริงๆเนี่ยไม่บวม
ไม่บวมครับโรคนี้ไม่บวม
อ่า
osteoarthritis คือฝรั่งเนี่ยใช้คำว่า OA
ครับ
มาจาก osteoarthritis ใส่คำว่า
ครับ
OA แล้วก็ knee K N E E knee K O A knee เนี่ยไปหาใน Google ได้เลยครับ
อืม ครับก็คือแยกการรักษากันในส่วนของข้อเข่าก็รักษากันไปตัวรูมาตอยด์กับตัวเกาต์เนี่ยก็รักษาของเขาไปอ่า
โรคนี้ไม่บวม ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะเรายังเปิดสายอยู่นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวนี้อาจารย์ดรชนินเนี่ยจะตอบให้กับเราในรายการเหลือเวลาอีกสักประมาณไม่ถึง10นาทีเป็น10นาทีที่มีคุณภาพ10นาทีสุดท้ายไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้จริงๆนะคะเอาละเมื่อสักครู่เราคุยกับอาจารย์ค้างไว้ถึงเรื่องอาหารเสริมอาจารย์บอกว่าทางอเมริกาเขาวิจัยอาหารเสริมออกมาเป็นคอลลาเจน
ครับ
type 2ชื่อว่าอะไรนะคะอาจารย์
ครับ
UC2 ครับ
UC2
มันดียังไงมันทดแทนคุณสมบัติที่ตอนแรกไอ้กลูโคซามีนไม่มีได้ยังไงบ้างคะ
อ่า
เนื่องจากคอลลาเจนชนิดที่2เนี่ยหรือ UC2 เนี่ยฤทธิ์ของมันคือมันจะไปเสริมที่กระดูกอ่อนที่ข้อเข่านะครับกระดูกอ่อนที่ข้อเข่านะครับทีนี้เนี่ยเขาก็มีการวิจัยฝรั่งชอบวิจัยนะวิจัยเทียบว่าไอ้กลูโคซามินที่เคยโด่งดังมาแล้วเนี่ยกับ
อืม
UC2 เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าฤทธิ์ในการเสริมกระดูกอ่อนข้อเข่าเนี่ยดีกว่ากลูโคซามิน 40%
ค่ะ
อืม
ครับดีกว่า 40% ดีกว่าด้วยนะครับและไม่มีผลแทรกซ้อนเรื่องต้อหินด้วย
ดีกว่าตัวเดิมที่ใช้อยู่ 40% อ๋อครับแล้วตัวราคาล่ะฮะถ้าเทียบกัน
ครับ ตัวราคาก็ถือว่าราคาพอสมควรครับคนที่เคยกินคอลลาเจนผิวหน้าเนี่ยก็ราคาผมว่าใกล้เคียงกัน
ค่ะ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่ายี่ห้อนั้นดาราโฆษณาไหมหรือเป็นยี่ห้อที่ขายตามคลินิกทั่วไปหรือแต่
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ย เนื่องจากมีคนทำเยอะนะครับเมื่อ5ปีก่อนนะครับหา UC2 ในตลาดไม่มีขายเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ลองไปหาดูใน
อืม
Google เมื่อกี้ผมก็ลองเปิดหาดูนะฮะโห
อืม
ค่ะ
หลายบริษัทเลยทำขายในเมืองไทย Lazada ก็มีขาย
อ๋
อืม
ครับ
คือ
อ
แต่
UC2 เนี่ยเป็นชื่อของตัวยาหรือชื่อตัวชื่อของสารแต่ไม่ใช่ชื่อตัวแบรนด์
ชื่อตัวยา ไม่ใช่ตัวแบรนด์นะครับไม่ใช่
อ๋อครับ
ค่ะ
ตัวยาหาได้เลยครับใครอยากทำ ยี่ห้อตัวเองเช่นของน้องแตงกวาอยากทำ UC2 ยี่ห้อแตงกวา
อืม
อ่า
ก็ไปสั่งบริษัททำได้
UC2 by แตงกวา
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะใส่ปริมาณมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์การค้าที่เป็นผู้ผลิตผู้ทำยาตัวนี้
แต่ปริมาณที่ ได้ผลดีคือ 40 มิลลิกรัมต่อวัน
<laughs>
ค่ะ
ครับ
อืม
และตอนหลังเนี่ยคือผมไม่อยากบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยผมก็เลยคิดค้นคนแรกว่าเอาอะไรเพิ่มเข้าไปดี
ครับ
นะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีขายเลยไง
อืม
เราก็สั่งบริษัททำ UC2 เราใส่เฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลเพราะคนไทยเนี่ยไม่ได้มาหาด้วยกระดูกอ่อนชั้นสึกไปแล้ว
ครับ
เหลือง 0.3 มิลไม่รู้เรื่องหรอกครับ
อ่าไม่รู้ครับ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องรู้จากชั้นปวด
ปวดอ่า
ผมก็เลยใส่สารพวกลดอาการปวดเข้าไปด้วย
อ่
อืม
สารลดอาการปวดตัวอย่างเช่นตัว
า
โทโคไทรนอลซึ่งเป็นวิตามินอีคุณภาพสูง
ค่ะ
ครับ
ใส่เข้าไปด้วยลดอาการอักเสบลดอาการ เสื่อม
อืม
อืม
ลดการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ใส่ตัวคิวเคอร์คิวมินคือขมิ้นชันใส่เข้าไปด้วยนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดน้องแตงกวาอยากใส่ด้วยก็ใส่ได้ไม่ได้ปิดลิขสิทธิ์อะไร
ครับ
นะครับเพียงแต่ต้องไปจดอย.ให้เรียบร้อย
อืม
แต่ว่าคือสารตัวยาทุกอย่างที่ใส่ไปแต่ละตัวเนี่ยมีความปลอดภัยแน่นอนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของอย.
มีความปลอดภัยแน่นอน ใช่ครับทำ
ค่ะ
โดยโรงงานที่มี GMP
ค่ะ
อืม
นะครับ
อาจารย์
ครับ
ก็จะเรียกว่า UC2 plus
สรุปให้อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ครับ
อืม
สรุปให้อีกครั้งหนึ่งตกลงว่าอาหารเสริมช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมได้จริงหรือคะ
ช่วยได้ครับ แต่ต้องเลือกยี่ห้อเลือกแบรนด์ที่
อืม
ได้รับการยืนยันที่ถูกต้องมีอย.
ค่ะ
อืม
ชัดเจนนะครับ
ครับคือเราต้องไปพลิกข้างกล่องดูไหมฮะว่าอาหารเสริมที่เรากินเนี่ยมีสารอะไรมี UC2 มีคอลลาเจนไทป์2มีอะไรยังไงหรือเปล่า
ต้องดูครับอย่างน้อยต้องดูว่ามี
อืม
UC2 เนี่ย40 มิลลิกรัมเป็น
ครับ
ค่ะ
ขั้นต่ำนะครับ
อืม
แล้วก็มีอย.
ครับ
นะครับถ้ามี2ตัวนี้เป็นหลักๆก็พอใช้ได้
อืม
แต่จะตอบสนองกับฉันดีไหม
ครับ
ก็สมมติว่าผมยกตัวอย่างเช่น ผมมีอาหารจานหนึ่งเป็น ส้มตำร้านนี้อร่อยมากให้น้องแจ็คกินไม่อร่อยเลยไม่ตอบสนอง
ครับ อืม ครับ
ให้แตงกวากินโอ้โหแต่โอ้โหชอบมากหน้ามาก็ชอบแล้วส้มตำโอ้โห
โอ้ยแซ่บแซ่บแต่ก็
แซ่บรางเนื้อชอบรางยา
<laughs>
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อ่าครับ
คืออยู่กับการตอบสนองแต่ละคนบางคนเนี่ย กิจกรรมประจำวันบางคนมาจากคลินิกใช่ไหมออกจากคลินิกเสร็จปุ๊บรถเบนซ์จอดหน้ารถหน้าคลินิกรับคุณป้าขึ้นรถเบนซ์กลับบ้านเลย
อืม
ค่ะ
ลงจากรถปุ๊บมีคนเปิดให้เดินลงรถเข้าบ้านเลย
อืม
อีกคนนึงออกจากคลินิกปุ๊บป้าเดินก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าหน้าปากซอย
อืม
อืม
รถไฟฟ้าก็รถบันไดหลายชั้นใช่ไหมครับขึ้นรถไฟฟ้า
อืมขึ้นกับพฤติกรรมของแต่ละคนด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วกินอาหารเสริมอย่างเดียวเพียงพอไหมคะที่จะรักษาหรือว่าบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อมได้หรือจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการรักษาอื่นๆเพิ่ม
อืม
คือถ้าเกิดว่าที่บอกว่าช่วยได้ที่คือต้องเข่าเสื่อมประมาณระยะ1ระยะ2
เติมด้วย
ครับ
ค่ะ
จะช่วยได้นะครับ
ก็คือก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กยังไม่ทันปวด
ก็แค่เฉยๆยังไม่ทันปวดมากคือปวดเป็นบางครั้งจังหวะเช่นขึ้นลงบันไดบ่อยๆแล้วปวดอันนี้ก็ถือว่ายังไม่เป็นมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆก็ปวดแล้วตื่นเช้ามาปุ๊บปวดทุกเช้าที่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับระดับ3ระดับ4
อืม ครับ
อาจจะใช้ตัวอื่นช่วยด้วยนะครับ
มีคำถามโลกแตกเกี่ยวกับคนที่ทานอาหารเสริมบ่อยๆบางคนบอกว่าเอ๊ะกินเป็นเม็ดกินเป็นแคปซูลกินเป็นผงละลายกินเป็นเม็ดฟู
ครับ
การกินอาหารเสริมแบบไหนได้ผลดี
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูดซึมของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเม็ดฟูคือละลายน้ำ
อืม
โอกาสที่มันละลายเสร็จปุ๊บมันดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน่าจะง่ายกว่าเพราะบางทีเราเป็นเม็ดเนี่ยเรากินเข้าไปในร่างกายเรารู้แค่ว่าเรากินลงเฉยๆจริงๆแล้วเราไม่รู้มัน
อืม ครับ
ค่ะ
กระเพาะเราดูดไหมนะ
ไปดูดซึมไหมในขั้นตอนไหน
เราต้องดูว่ากระเพาะเราดูดซึมหรือเปล่าถ้ากระเพาะเราดูดซึมดีมันก็ได้ผลดี
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับทีนี้แล้วถ้ากินยาทั่วไปยาแก้ปวดยาแก้ปวดก็มีหลายตัวนะครับตัวที่เรารู้จักกันเลยเซเว่นก็มีขายคืออะไรครับไทลินอล
ไทลีนอน
นี่เป็น
ค่ะยาสามัญเลย
เยอะ
ครับ
ยาสามัญเลยก็หายปวดนะครับถ้า
ค่ะอาจารย์
ครับ
ปวด
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเซตามิโนเฟนหรือว่าพาราเซตามอลนั่นเองนะครับก็หายปวดหรืออีกตัวหนึ่งที่คนนิยมมากเลยช่วงนี้คือกลุ่ม
อืม ครับ
NSAID
ครับ
ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ผมไม่แน่ใจ NSAID เซเว่นไม่น่ามีขาย
อืม
นะครับแต่ไปคลินิกทั่วไปตามโรงพยาบาลทั่วไปจะจ่าย
ค่ะ
NSAID
ครับ
ซึ่งผลแทรกซ้อนของมันก็คือกินแล้วกัดกระเพาะแน่นอนหมอจะเตือนเลยข้างซองก็เขียนเลยให้กินหลังอาหารทันทีเพราะอะไรครับมันกัดกระเพาะ
อืม
อ๋
อืม
นะครับ
อ
กัดไปกัดมาสมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยกัดไปกัดมากระเพาะทะลุ
อืม
ถึงขั้นนั้นเลย
มาผ่าตัดเย็บกระเพาะกันใหม่
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดยาอาหารเสริมแต่ละชนิดจริงๆมันก็จะมีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันออกไปก็ต้องศึกษาด้วยว่าอาหารที่เรากินไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือตัวยาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างส่งผลกระทบยังไงกับร่างกายบ้าง
นี่คือผลแทรกซ้อน แต่ ใช่ครับ ในแง่ลดความปวดเนี่ยก็มีกลุ่มอาหารเสริมที่ใช้ลดความปวดเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มโอเมก้า6 โอเมก้า6ซึ่งโอเมก้า6เนี่ยมาจากไหนมาจากตระกูลน้ำมันจากพืชเช่น
ค่ะ
ครับ
น้ำมันจากงาดำน้ำมันจาก ถั่วเหลืองน้ำมันจากรำข้าวตระกูลน้ำมันจากพืชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นตัวที่มีโอเมก้า6 โอเมก้า6เป็นอนุพันธ์กรดไขมันเรียก
ครับ
พันธะ เดี่ยวไอ้โทษกรดไขมันพันธะคู่นะครับตำแหน่งที่
ค่ะ
ครับ
6ก็เรียกโอเมก้า6นะครับซึ่ง
อืม เป็นน้ำมันจากพืช
เป็นน้ำมันจากพืชเป็นหลัก
อ๋อถ้าเป็นน้ำมันจากปลาก็เป็นโอเมก้า3 อะไรอย่างงี้ที่เราเคยได้ยินกัน
โอเมก้า 3 เป็นหลักนะครับซึ่งมันก็มีพันธะคู่เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งที่3เรียกโอเมก้า3พันธะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คาร์บอนคู่ตำแหน่งที่6เรียกโอเมก้า6นะครับ
อาครับมีคำถามเพิ่มเติมเข้ามา
ค่ะท้ายรายการพอดีมีคุณผู้ชมฝากคำถามเข้ามาอีก2คำถามนะคะคำถามแรกก่อนเขาบอกว่าข้อเข่าดังคือมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมหรือยังคะคุณหมอ
คือเริ่มมีแล้วครับเป็นระยะหนึ่งระยะหนึ่งไม่เกิน2ครับ
ต้องดังบ่อยบ่อยแค่ไหนหมายถึงว่า
ก็ต้องรีบรักษา
ความถี่ไงที่เราจะรู้ว่าเอ้ยดังแบบนี้ควรจะไปหาหมอค่ะ
คือโดยส่วนใหญ่แล้วตื่นเช้ามาลุกขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มดัง
ครับ
และจังหวะขยับร่างกายยิ่งงอเข่าเยอะยิ่งดังก็เป็นความเสื่อมที่ใช่แล้วครับ
ค่ะควรจะรีบไปพบแพทย์
ดังแบบขยับเขยื้อนร่างกายแล้วรู้สึกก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 ึกหรือว่าพอเวลาเราเดินแล้วมันเสียงลั่นออกมาแบบแป๊กแป๊กอย่างนี้เลยฮะ
เป็นแบบนั้นแหละครับเดินแล้วเสียงลั่นคือมีการขยับข้อเข่ามีการ
แบบ อืม
movement เนี่ยก็มีเสียงลั่นขึ้นมา
อืม
ค่ะ
นะ
อา
โอเคชัดเจน
ครับก็คือเริ่มต้นรีบรักษาครับ
ค่ะหนึ่งคำถามสุดท้ายกับ1นาทีสุดท้ายน้ำหนักตัวพูดแล้วเจ็บจังเขาถามว่ามีผลกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมไหมคะคุณหมอคะ
ครับ
มีผลไหมตอบว่าถ้าเสื่อมแล้วมีผลถ้ายังไม่เสื่อมไม่มีผล
ครับ อืม
เพราะไม่สังเกตครับข้อสังเกตง่ายมากเลยคนอ้วนทุกคนไม่ได้เข่าเสื่อมนะครับ
ครับ
แล้วคนผอมทุกคนเข่าเสื่อมก็มีนะครับ
อืม
งั้นน้ำหนักตัวถ้ายังไม่เสื่อมไม่มีผลถ้าเสื่อมแล้วมีผล
ไม่มีผลอืม
ครับ
อืม
ค่ะท้ายรายการนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันฝากค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่โทรมาสอบถามในรายการวันนี้ไม่ทันนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Secret Therapy Center นะคะอยู่ที่สุขุมวิท 39 หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0898098098 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 0898098098 Secret Therapy Center สุขุมวิท 39 ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับคุณหมอนะครับอาจารย์นายแพทย์ชนินทร์ลีวานันท์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับ 4:15 อาทิตย์หน้าวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ